สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับหนุ่มน้อยสารคาม กินแซ๊บนัวเบาๆ ครับผม มาครับพี่น้อง กับเมนูนี้ครับ หมากกระทกโลกครับผม ผลไม้รวมครับผม หมากกระทกโลก แล้วก็หมากส้มสอย แล้วก็บักสีดาครับผมนี่ มาแซ๊บนำกันครับผม นี่ครับ อันนี้ใส่เกลือครับผม ใส่เกลือ เคยกินตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยครับผมนี่ นี่ครับผม นี่แหละ สมัยเป็นเด็กน้อยก็กินกันจั่งซี้ล่ะ คำใหญ่ๆ เลยครับผม ช้อนซดเอา อู้ น้ำหลายครับ สุดยอดพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง บักส้มสอย บางคนก็เอิ้นบักข้าวเม่า บักหยังนี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าบ้านผมเอิ้นบักส้มสอยครับผม นี่ครับ เปรี้ยวหวานครับผม อุ้ย ปึ๊บ นี่ครับผม คำใหญ่ๆ เลยครับ บักสีดาพี่น้อง มื้อเช้าไปเก็บเอาอยู่เถียงนาน้อยครับผม อยู่คูสา บักสีดานี่ล่ะ สีดานาบ้านเฮานี่ล่ะ นวลสีชมพูพี่น้อง จิ้มเกลือ กินกับเกลือก็แซ่บ นะครับ หมากกระทกโลกปากแล้ว เอาเกลือใส่เลยครับ รอจักหน่อยมันเข้ากัน เข้ากันแล้วก็ซดโลดครับนี่ ซ้อนซดเอาเลย อู้ น้ำบักหลายครับผม น้ำอย่างหลายเลย เยิ้มๆ เลยนะ อู้ อื้อหือ สุดยอดพี่น้อง อู้ นี่พี่น้อง คำใหญ่ๆ เลยครับผม อู้ นี่ครับ อู้ สุดยอดครับผม นี่ครับ หน่วยสุกก็มี หน่วยแดงๆ ก็มี บ่ทันสุกครับผม หน่วยสุกก็สิหวานจักหน่อย เปรี้ยวหวานครับพี่น้อง นี่ครับผม เด็ดใส่ถ้วยไว้เลย กับบรรยากาศแดดๆ ครับมื้อนี้ อยู่เถียงนาน้อยคือเก่าครับผม นี่ครับพี่น้อง ครับ นี่ครับ บักส้มสอยคำใหญ่ๆ เลยครับผม สุดยอดพี่น้อง นี่ครับผม หมากกระทกโลกพี่น้อง ขูดลงใส่นี่เลยก็ได้ ขูดลงใส่ถ้วยเลยครับเนี่ย โอ้ ผลไม้รวมมิตรพี่น้อง ครับ ผลไม้รวมมิตร โอ้ ครับผม ครับ รวมกันเลยครับผม เนี่ย หมากกระทกโลกกับบักส้มสอยผสมกัน บวกบักสีดาพร้อมพี่น้อง นี่ครับ คำใหญ่ๆ เลยครับ รุ่นแก้ง่วงครับผมนี่ ถ้าแม่นได้กินจักคำนี่ โอ้ เซาง่วงเลยพี่น้อง ส้มคัก อันนี้ครับ คำใหญ่ๆ เก่าครับผม โอ้ สุดยอดพี่น้อง นี่ครับ บักสีดาน้อยครับ สีดาน้อย นี่ครับ สีชมพูครับ สีดานาบ้านเฮา กินกับเกลือก็แซ่บ พี่น้อง บักสีดากับเกลือ คำใหญ่ๆ เลยครับ นี่ครับ ในมันบ่กินครับ กินแต่เปียกมัน เดี๋ยวมันสิเป็นไส้ติ่ง นี่พี่น้อง บักส้มสอยนำพี่น้อง หน่วยดำๆ หวานครับผม หน่วยดำหวาน นี่ครับผม ครับ ทั้งหวานทั้งส้มพี่น้อง ฮ้อน ฝนบ่ตกมื้อนี้ แดดออกซื่อๆ ครับผม ครับ อันนี้น่าสิหวานอยู่ครับผม หน่วยนี้น้อย เหลืองๆ ครับ ปาดโซ่เลยครับผม นี่ครับผม หอมครับผม เอาเกลือใส่ก็แซ่บเหมือนกันพี่น้อง พี่น้อง เอาเกลือใส่จั่งซี้ หยุมๆ จักหน่อยครับพี่น้อง ให้มันเข้ากัน นี่ครับผม เนี่ย ครับ หุบ หุบก็ได้ครับผม ครับ ครับพี่น้อง ปาด เนื้อดำนี่กินเลย หวานครับผม เนื้อดำ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางเพจและช่องยูทูบของหนุ่มน้อยสารคาม กินแซบนัวเบาๆ นำไปเด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มน้อยสารคามทำคลิปต่อๆ ไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ